รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เดือนนี้เดือนกันยายนเป็นเดือนที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับคุณวัชรา เพราะว่า
ค่ะ
เป็น เอ่อเดือนที่ถือว่าครบ รอบ เจ็ด ปีนะครับของปีแห่งเสียงแตรนะครับชมิต้านะครับตามความเชื่อของ ชาวยิวนะครับที่ มองเห็นว่า เหตุการณ์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยดำเนินไปเป็นวัฏจักรนะครับรอบหนึ่งเนี่ยจะกินเวลาเจ็ดปีนะครับในช่วงชมิต้าเนี่ยเขาจะห้ามนะครับไม่ให้ชาวยิวนี่หมายถึงสมัยโบราณนะครับมี ห้ามเก็บเกี่ยวนะครับพืชพันธุ์ ธัญญาหารอะไรต่างๆทั้งหลายให้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ ให้ เก็บสะสมเสบียงไว้นะครับเอาไว้นะครับเพื่อที่จะบริโภคนะครับหรือว่ารับประทานในช่วงนี้แล้วก็ถ้าหากว่าใครเนี่ยมีหนี้สินก็ตกลงกันช่วงนี้ไปแล้วก็ล้างหนี้กันไปเลยนะครับก็เรียกว่าชมิต้าเยียนะฮะ แล้วก็เดือน
เอ๊ะแล้วอย่างนี้มันเป็นสัญญาณลบหรือสัญญาณบวกคะในแง่โบราณ
เอ่อส่วนมากจะเป็นสัญญาณลบนะฮะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะฮะว่า
โอเค งั้น <laughs> โอเค ได้ค่ะ
ว่า เอ่อถ้าเกิดเราดูวงจรวิกฤตของเศรษฐกิจโลกแล้วเนี่ยมันจะเกิดทุกๆเจ็ดปีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มีนักวิเคราะห์ทางด้านการเงินหลายคนเนี่ยก็เตือนแล้วนะฮะว่าเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะเกิดเหตุวิกฤตทางด้านการเงินหรือเปล่าเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย วันที่ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะฮะทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาจะมีการประชุมนะฮะและอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยถึงแม้ว่าตลาดเนี่ยจะ
ค่ะ
price in หรือว่าคาดการณ์นะ ว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยจะรับมือกันไหวหรือเปล่าในปี สองพันสิบห้า นี้ซึ่ง ครบรอบ เจ็ด ปีชมิต้านะครับของชาวยิวย้อนกลับไปดูเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันแปด ใช่ไหมครับเกิด
ค่ะ
วิกฤตการณ์ทางด้านการเงินของ Wall Street ซึ่งทำให้ขณะขณะนี้เราเจอวิกฤตนะครับอีกเจ็ดปีต่อมา ย้อนไปอีกนะฮะหลังปี สองพันแปด ก็ สองพันหนึ่ง ก็เกิดเหตุการณ์ ไนน์วันวัน มีการถล่มตึก World Trade อันนำไปสู่สงครามตะวันออกกลางนะครับเกิดเหตุการณ์ เอ่อ ดอท คอม นะครับตลาดการเงิน ดอท คอม พังนะฮะย้อนกลับไป เจ็ด ปีก่อนปี สองพันหนึ่ง ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ก็เป็นเกิดเหตุการณ์ Bond Market Crisis และวิกฤตวิกฤตการณ์ของตลาดบอนด์นะครับดอกเบี้ยขึ้นอย่างกระทันหันนะครับทำให้ตลาดบอนด์เนี่ย crash กันนะฮะ ก่อนหน้านั้นอีกเจ็ดปีคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ นะฮะ Black Monday ขึ้นให้ผมย้อนไปเรื่อยๆย้อนไปเรื่อยๆทุกเจ็ดปีเนี่ยโหย้อนกลับไปโน่นถึงหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดโน่นในปีที่รัฐอิสราเอลเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมา concentrate นะครับหรือว่ามาจะพูดคุยกันในเดือนกันยายนเนี่ยว่าจะมีเหตุการณ์ที่ น่าสนใจ อะไรบ้างนะครับเกิดขึ้นในเดือนนี้ว่าจะเป็นเดือนที่วิกฤตทางด้านการเงินวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าวิกฤตทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะรุนแรง ขึ้นหรือเปล่าครับคุณวัชรา
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจริงๆก็เริ่มมีคำเตือนเหมือนกัน ถ้าเผื่อว่าเรามองในแง่ของการเงินเนี่ย Goldman Sachs ก็เริ่มออกมาเตือนเหมือนกันว่า เอ่อ จากนี้ไปเนี่ย เรื่องของวิกฤตค่าเงินเนี่ยอาจจะกลับมาใหม่ เพราะว่าประเทศที่มี เอ่อ มีความอ่อนแอเนี่ยในหลายๆภูมิภาคโดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่เนี่ย ค่าเงินเนี่ยได้เข้าสู่วงจรของ เอ่อ ค่าเงินที่อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ และ อัตราดอกเบี้ยที่จะพุ่งสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ดูว่าแล้วมันจะนำไปสู่ข้อสรุปอะไรได้บ้าง คุณทนงลองเริ่มไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ครับมาดูว่าปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นมานะฮะนี่
ค่ะ
ผมค่อยๆไล่ให้ฟังนะครับท่านผู้ฟังฟังนะครับไม่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับแต่ว่าเราดูว่าเขามีการมองกันอย่างไรนะครับจากข้างนอกสำหรับปีชมิตานี้นะครับผู้สอนศาสนานะครับระบายนะครับระบายของของยิวนะฮะแนวอนุรักษ์นิยมสุดๆเนี่ยชื่อว่าชาอิมคานิฟสกี้เนี่ยทำนายว่า
ค่ะ
ในหลังสิ้นสุด ปีการพักผ่อนนะครับ Sabbatical Year ในวันที่สิบสองกันยายนเนี่ยพระเมสสิยาจะมาเยือนโลก แต่ชาวยิวไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นี่เป็นพระเมสสิยานะครับ
ค่ะ
วัฏจักรเจ็ดปีของชมิตานี้จะสิ้นสุดวันที่สิบสามกันยายนนะฮะเมื่อสิ้นสุดไปแล้วจะเกิด เหตุอะไร ที่รุนแรงหรือเปล่าหลังจากนั้นนะครับ ชาวยิวจะฉลองวันปีใหม่วันที่สิบสามกันยายนนะครับและจะฉลองวันที่พระเจ้าสร้างอาดัมและอีฟนะครับซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรกของโลกในวันที่สิบห้ากันยายนนี้
ครับ
น่าสนใจนะครับวันที่สิบห้ากันยายนนี้ทางองค์การสหประชาชาติอาจจะลงมตินะครับเพื่อจะรับรองปาเลสไตน์เป็นรัฐ ประเทศนะครับเราทราบกันดีนะครับปาเลสไตน์เนี่ยถูกอิสราเอลเนี่ยเข้าไปแย่งดินแดนแล้วก็ไม่ได้มีการยอมรับกันนะครับขณะนี้จะมีการ ยอมรับกันหรือเปล่าเราจะมีผลกระทบต่อ สถานการณ์ในตะวันออกกลางเป็นอย่างไรนะฮะ ปฏิบัติการซ้อมรบป้องกันประเทศเจ็ดเฮมสิบห้าของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะสิ้นสุดวันที่สิบห้ากันยายนนะฮะเหล่าทหารต่างๆทั้งหลายตำรวจต่างๆทั้งหลายซ้อมรบซ้อมรบเสร็จแล้วจะ กลับคืน สู่นะครับค่ายทหารของตัวเองหรือเปล่าหรือว่าจะยังคงอยู่กันแน่เนี่ยเขาดูกันอยู่นะฮะ เอ่อ วันครบรอบวัฏจักรใหญ่ เจ็ดสิบ ปีนะครับ Jubilee Year อย่าลืมนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทางจีนรัสเซียเหมือนกันก็เพิ่งจะเฉลิมฉลองมีการ
ค่ะ
แห่ขบวนพาเหรดทหารแสดงศักดาหรือว่าแสนยานุภาพทางทหารนะครับครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเอง ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีฉลอง Jubilee Year ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ ของการเริ่มต้นปีใหม่นะครับของชาวยิววันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเป็นต้นไปถ้าเกิดเราดูพวกเว็บอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยหลายคนเนี่ยชอบ หรือว่าหลายคนเนี่ยมีการแสดงเป็นความกังวลนะครับว่า ยี่สิบสาม กันยายนนี่เป็นวันซึ่งค่อนข้างที่จะ เป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนั้นเองนะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็เป็นวันอาราฟัตนะฮะหรือว่าเป็นวันที่ชาวมุสลิมจะเดินทางไปจาริกแสวงบุญ ที่ เมกะนะครับ เดี๋ยวให้คุณวัชราอธิบายข้อนี้ดีกว่านะครับระหว่างวันที่ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาจะมีการประชุมนะฮะแล้วก็วันที่ สิบเจ็ด เขามีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีคุณวัชราคิดว่าเฟดจะกล้าขึ้นไหมดอกเบี้ยวันนั้น
ก็ตอนนี้เสียงค้านก็คงมีเยอะนะคะว่าเอ๊ะในภาวะตลาดหุ้นที่
อืม
มีความผันผวนแบบนี้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่อ่อนแอแบบนี้เรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่กำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกแบบนี้แล้วเฟดเนี่ยจะมาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสมควรด้วยกาลเวลาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเฟดเขาจะมีเหตุผลของเขาเองที่จำเป็นที่เขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ย
อืม อืม
เพราะว่าเงินที่เขาอัดฉีดเข้ามาในตลาดเงินเนี่ยผ่าน คิว อี มหาศาลเนี่ย สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่เขาจะต้องหามาตรการที่จะทำให้มันกลับไปสู่ภาวะที่เป็นปกติมากขึ้น เพราะนี่คือเหตุผลความจำเป็นที่ รองประธาน เฟด คนล่าที่ออกมาพูดล่าสุดในสแตนลีย์ฟิชเชอร์บอกว่าการดำเนินการของเฟดเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเมื่อทุกอย่างมันสุกงอมแต่เมื่อมันมีสัญญาณแล้วก็เฟดจำเป็นจะต้องขึ้นก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยถึงแม้ว่าภาวะตอนนี้ดอกเบี้ยเงินเฟ้อมันจะอยู่ในระดับต่ำก็ตาม
อืม
แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องรอ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงจะค่อยมาขึ้นดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสัญญาณชัดแล้วค่ะว่าภาวะดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นซึ่งแน่นอนว่าผลกระทบต่อตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ยคงจะมีนะคะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนท้ายว่าผลมันจะกระทบรุนแรงขนาดไหนยังไงบ้าง
อืม อืม อืม
แต่วันนี้บ้านเรา สามสิบหกบาท ศูนย์หนึ่ง สตางค์แล้วนะคะ
โอ้โหขึ้นไปสามสิบหกบาทไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะค่าเงินบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นแนวโน้ม ค่ะ
เอ่อดูต่อไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เอ่อดู กำหนดการของโป๊ปฟรานซิสนะครับซึ่งเป็นผู้นำของศาสนาจักร คริสต์แคทอลิกนะครับจะเยือนสหรัฐอเมริกา ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะครับวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
กันยายนนะครับโป๊ป จะมีการ จะ แถลงสุนทรพจน์ในสภาคอนเกรสนะครับเป็น Joint นะครับ Chamber หรือว่า วุฒิทั้งวุฒิสมาสมาชิกรวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะมาฟังโป๊ป มา แถลงนะครับเป็นการเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ยโป๊ปฟรานซิสจะกล่าวสุนทรพจน์ที่องค์การสหประชาชาติที่นิวที่นิวยอร์กนะครับจะพูดถึงเรื่อง การพัฒนาที่ ยั่งยืนนะครับโดยเน้นนะครับเรื่องปัญหาโลกร้อนนะครับหรือว่า climate change ก่อนหน้านี้น่าสนใจ
ค่ะ
ประธานาธิบดีบารักโอบามาเดินทางไป阿拉สกานะครับไปแถวอาร์กติกนะครับเพื่อจะไปสำรวจเรื่องภาวะ โลกร้อนนะครับ อาจจะมีการ พูดเรื่องศาสนานะครับให้ศาสนาของโลกต่างๆทั้งหลายเนี่ยมารวมกันเป็นศาสนาเดียวนะครับผ่านกฎระเบียบอะไรต่างๆทั้งหลายอันเดียวกัน อาจจะมีการพูดการเรื่องการกระจายรายได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าเศรษฐกิจ เท่าที่ผ่านมาเจริญเติบโตเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งทางด้านภาคการเงินนะครับคนที่รวยก็ยิ่งรวยเอาคนที่จนก็ยิ่งจนลงนะครับขณะนี้ในโลกเรา เจ็ดพัน กว่าล้านคนเนี่ย สองพัน ล้านคนนะครับมีรายได้วันละหนึ่งเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับโป๊ปอาจจะพูดถึงเรื่องปัญหาของการกระจายรายได้นะครับไม่รู้ว่าจะมีการ
ค่ะ
reset เสนอนะครับ reset ระบบการเงินโลกช่วงนั้นหรือเปล่ามีการ เสนอประเด็นการปรับโครงสร้างหนี้ของประเทศหรือเปล่าเพราะว่าทาง ยู เอ็น นะฮะหรือว่าองค์การสหประชาชาติก็ได้มีการเตรียมแพ็กเกจนะครับเตรียม โครงสร้างทางด้านกฎหมายแล้วในกรณีที่ประเทศต่างๆทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องปรับโครงสร้างหนี้การปรับโครงสร้างหนี้คือการขอลดหนี้นั่นเอง
ค่ะ
นะยืดอายุหนี้นั่นเองหรือว่าการเบี้ยวหนี้ไปเลยนะฮะ
อืม
แล้วมีการจะมีการยกเลิกเงินสดหรือเปล่าเพราะว่าขณะนี้แหมมีหลายเสียงออกมามี ข้อเขียนต่างๆทั้งหมดออกมาเนี่ยบอกว่าให้ยกเลิกนะครับการใช้ธนบัตรให้ใช้เงิน ดิจิทัลแทนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเนี่ยโป๊ปฟรานซิสจะประกอบพิธีมิสซาที่ Madison Square Gardens นะครับอยู่เมืองนิวยอร์กนะครับแล้วก็ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับจะพบกับชาวแคทอลิกที่ฟิลาเดลเฟียนะครับการเยือนสหรัฐอเมริกาของโป๊ปในครั้งนี้ ในเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นที่จับตามองดูนะครับว่าโลกของเราจะ แปรเปลี่ยนไปใน รูปแบบใดหรือเปล่านะครับสำหรับบ้านเราวันนี้คุณวัชราสังเกตไหมได้ตามข่าวหรือเปล่า
ค่ะ
มีคนเจออุกกาบาตเนี่ยนะ
อ่าใช่เมื่อเช้า
เหมือนแสงไฟวูบวาบวูบวาบที่กรุงเทพที่ต่างจังหวัดเห็นหมดเลยนะคุณวัชราเห็นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ไม่เห็นแต่ว่าข่าวออกมา เอ่อว่ามีคนถ่ายภาพได้ด้วย
อืม
แล้วก็มีการทำนายว่าอุกกาบาตอันเนี้ยมีน้ำหนักเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าสามกิโลนะคุณทนง
อืม
คิดดูว่าถ้ามันไม่เกิดระเบิดซะก่อนแล้วมันตกลงมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่ทราบ
อืม
แล้วแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็บอกว่าอย่าตกใจเลยนักดาราศาสตร์บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเผอิญว่าเรื่องนี้มันมาใกล้บ้านเราจนกระทั่งเราก็รู้สึกว่าตื่นตื่นตัวแล้วก็ตื่นกลัวกันมากขึ้นนะคะ
ครับ อืมครับ ผู้นำสีจิ้นผิงจะเยือนสหรัฐอเมริกาช่วงปลายเดือนกันยายนอย่างเป็นทางการเหมือนกันนะครับแล้วก็มีหมายที่จะไปพูดที่
ค่ะ ค่ะ
ยู เอ็น ในวันที่ ยี่สิบแปด
อืม
กันยายน
ค่ะ
ในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ย พูดง่ายๆนะครับตรึงเครียดกันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งจีนเนี่ยถูกแหมทั่วโลกตราหน้าเลยนะฮะว่าเป็นต้นเหตุทำให้เกิดวิกฤตการณ์
ค่ะ
ทางด้านการเงินนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยบริหารตลาดหุ้นไม่อยู่แล้วก็แถมยังลดค่าเงินอีกนะครับเศรษฐกิจจีนก็
ค่ะ
แย่อยู่ทำให้เศรษฐกิจโลกแย่ไปด้วยนะครับคุณชราว่ามองว่าไงเป็นธรรมหรือเปล่า
นะ พูดถึงประเด็นนี้นี่ <laughs> ก็คือเศรษฐกิจจีนเนี่ยอาจจะเจอภาวะ overheat ในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมดาว่าจะต้องตกลงมาแต่ว่ามันอาจจะมีสาเหตุที่แฝงเร้นอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็คือการเก็งกำไรจำนวนมหาศาลทั้งจากนักลงทุนในประเทศของจีนเองแล้วก็นักลงทุนต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันก็เป็นแรงผลักดันให้จีนอาจจะต้องดำเนินการเพื่อที่จะทำให้ตลาดเนี่ยมัน
อืม
มีลักษณะที่สงบมากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
การลดค่าเงินหยวนเนี่ยของจีนเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยประมาณประมาณสักเฉียดเฉียด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าตลาดตะวันตกเนี่ยเขาจะ
อืม
กดดันอยู่นะว่าจีนเนี่ยถ้าเศรษฐกิจเนี่ยโตลงตกต่ำลงแอลดลงเนี่ยเหลือประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่าเงินหยวนณขณะนี้น่าจะ over value
อืม
เพราะฉะนั้นมี report ของ Goldman Sachs ออกมาไม่นานนี้เองเหมือนกันบอกว่าค่าเงินหยวนของจีนเนี่ยน่าจะตกไปได้สัก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็บอกว่า
อืม โอ้โห
สัญญาณมันจะกระทบเลย
อืม
กับประเทศเกิดใหม่ทันที
ก็เกิดจะเกิดวิกฤตการวิกฤตการณ์ของการแข่งกันลดค่าเงินทันทีนะฮะเพราะว่าจีนลดค่าเงินไปแล้วเกือบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหนึกภาพไม่ออกเหมือนกันเรามาดูนี้ดีกว่าคุณวัชรานะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสภาปฏิรูปก็มีการโหวตนะครับว่าจะมีการรับรอง
ค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่หรือเปล่าปรากฏว่าโหวต คว่ำไปเลยนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าประเทศไทยจะไม่มี รัฐธรรมนูญที่ถาวรอย่างน้อยอีก หลายปีเลยทีเดียวใช่ไหมครับปีอีกปีหน้า กว่าจะ มี การโหวตรัฐธรรมนูญหรือว่ามีการลงประชามติใหม่นะครับรวมทั้งว่าจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่านะฮะคนก็มองกันว่ารัฐบาลของ
ค่ะ
พลเอกนะครับประยุทธ์จันทร์โอชาที่อยู่มาปีกว่าแล้วน่าที่จะอยู่ได้อีกอย่างน้อยปีหรือว่าสองปีเลยทีเดียวครับคุณวัชรา
ค่ะ ก็อยู่ที่คนมองนะคะคุณทนงถ้าคนที่มองในแง่ดีก็อาจจะบอกว่าสักปีสองปีคือปีสองพันสิบเจ็ดก็น่าจะมีเลือกตั้งแต่มีบางวิเคราะห์บางกระแสบอกว่ามองยาวออกไปเลยว่านู่นเนี่ย
อืม อืม
สองพันยี่สิบเป็นต้นไปถึงจะมีการเลือกตั้งเพราะมันก็อยู่ที่ว่าเอ๊ะสภาวะเนี่ยบ้านเมืองเราจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าในแง่มองจาก
อืม อืม อืม
เจตนาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ก็คือว่า อีก ประมาณสักสองปีข้างหน้าได้เลือกตั้งแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าถ้าทอดเวลาจากเดิมออกไปอีกเนี่ยประมาณหกเดือนเนี่ย
อืม
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่รุนแรงแต่
อืม
สำคัญอยู่ที่ว่าเศรษฐกิจที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลนี้เนี่ยสามารถที่จะ บริหารไปในทิศทางที่ถูกต้องได้หรือเปล่า
อืม
เพราะระยะสั้นคนอาจจะไม่ค่อย ยังไม่ค่อยกังวลเพราะว่าถ้ารัฐบาลใส่เงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยก็น่าจะประคับประคองไประยะสั้นแต่สิ่งที่คนกลัวก็คือในระยะยาว
อืม
ว่าภายใต้บริบทใหม่ของเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวลงแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยความยากลำบากหลายคนเนี่ยเริ่มมองแล้วนะคุณคณงว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเจอกับดักของเอ่อคนที่มีรายได้ปานกลางหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเจอกับดักแบบนี้นั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงคนมีรายได้ก็จะ
อืม
ก็จะมีน้อยลงหรือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยได้อย่างเชื่องช้าขณะที่หนี้ก็ยัง
อืม
ตามพอกพูนขึ้นไปขณะเดียวกันเนี่ยสังคมเข้าสู่วัยชราแบบนี้เนี่ย
อืม
ปัญหา middle come middle income
ครับ
trap
อ้าว
ก็จะมีปัญหาถึงภาพรวมของประเทศไทยเพราะไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ถ้าจะต้องย่ำอยู่กับที่ก็คือถอยหลังตามคนอื่นเขาไม่ทัน
ครับ <laughs> ก็ช่วงกันยายนนี้คือกันยาทมิฬจริงๆเลยนะครับมีการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คว่ำรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้แหมไม่รู้เป็นลางร้ายหรือเปล่านะครับที่ ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยฮะว่าที่ตกมาเป็นแสงวูบวาบบนท้องฟ้าเนี่ยจะเป็นอุกกาบาต อุกกาบาตที่เกิดจากธรรมชาติหรือว่าเป็นดาวเทียมหรือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์นะครับที่ตกลงมานะครับไอ้เรื่องนี้ยังไม่ได้มีการ confirm นะครับหรือว่ามี การแถลงอย่าง ชัดเจนว่าเกิดขึ้นอะไรนะฮะแล้วก็ทั้งเดือนกันยายนนี้ตาม
ค่ะ
schedule หรือว่าหมายที่ผมได้ไล่ให้ท่านผู้ฟังได้ รับทราบไปแล้วเนี่ยจะมีเหตุที่สำคัญสำคัญเกิด ขึ้นนะครับที่จะต้องจับตานะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่สิบสามกันยายนเป็นวันสิ้นสุดของ รอบชมิตาเจ็ด ปีนะครับวัฏจักรของยิววันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันฉลองวันเกิดของอาดัมและอีฟนะครับมนุษย์คู่แรกของโลกนะครับวันที่ยี่สิบสามเนี่ยถือว่าเป็นวันแหมที่สำคัญจริงๆนะครับเป็นวันชมิตารอบใหญ่เจ็ดสิบปีนะครับแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ สันตะปาปานะครับโป๊ปจะเยือนสหรัฐอเมริกาพอดีนะครับผู้นำจีนรวมทั้งนายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็จะเยือนองค์การสหประชาชาติด้วยเหมือนกัน
ค่ะ คุณทนงคงต้องสรุปแต่อย่าลืมว่า
มี ครับ มีความรู้สึกว่าในช่วงนั้นผู้นำโลกจะมีโอกาสได้ไปเจอกันที่ที่นิวยอร์กแล้วก็จะตกลงกันนะครับคุณวัชรา
ค่ะ
ว่าจะเอาอย่างไงกันแน่กับโลกใบนี้จะมีสันติภาพหรือว่าจะมีความขัดแย้ง รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าผลประโยชน์ของโลกตะวันตกและผลประโยชน์ของโลกตะวันออกในช่วงนี้มันขัดกันเหมือนกับว่าจะไม่สามารถที่จะลงรอยหรือว่าประนีประนอมกันได้ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย